พิกัดแรกค่ะ แฟงชวนคุณผู้ชมไปดูที่ศูนย์เรียนรู้ทามมูลอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษก่อนนะคะคุณผู้ชม จุดนั้นคุณวิภาดาฉุนกล้าค่ะ นักข่าวพลเมืองสมาคมคนทาม ปักหมุดรายงานภาพการเข้าไปพูดคุยกับคนในชุมชน แล้วก็ภาพที่เธอและอาสาสมัครทีมงาน เข้าไปทำความสะอาดอาคารสำนักงานนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นจริงๆตัวอาคารเขายกพื้นสูงขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะ แต่ว่าจังหวะที่ต้องเข้าไปทำความสะอาดเนี่ยก็ต้องเดินลุยน้ำเข้าไปค่ะ เพราะว่าถนนทางเข้าสำนักงานแล้วก็บริเวณโดยรอบบางจุดยังมีน้ำท่วมประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ไปถึงในจุดนั้นก็ต้องเริ่มต้นด้วยการขัดถูล้างโคลนกันก่อนนะคะ เป็นคราบโคลนที่มากับน้ำท่วมขังนานนับเดือนค่ะ จากนั้นก็ทยอยเก็บข้าวของที่ขนย้ายหนีน้ำกลับเข้าสู่ที่เดิม กลับมาที่สำนักงานเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็ขั้นตอน มีหลายฝ่ายเข้าไปช่วยกันโดยเฉพาะอาสาสมัครในพื้นที่นะคะ จุดนี้น้ำท่วมตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ ศูนย์เรียนรู้ทามมูลนั้นก่อตั้งขึ้นเพื่อเครือข่ายชาวบ้านที่มีพื้นที่ทำกินที่อยู่อาศัยสองฝั่งแม่น้ำมูลในสามจังหวัด คือร้อยเอ็ดสุรินทร์และศรีสะเกษได้มาร่วมกันเรียนรู้การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในลุ่มน้ำมูลและภาคอีสานซึ่งน้ำท่วมปีนี้นับเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของเครือข่ายที่ต้องเรียนรู้ แล้วก็หาแนวทางป้องกันเยียวยาค่ะ
ความเสียหายตอนเนี้ยคิดว่าหลายแสนบาทเนาะบ่ว่าจะเป็นไดสูบน้ำโต๊ะอาคารพวกโต๊ะเก้าอี้ศูนย์ฝึกอบรมทั้งหมดท่วมนะคะแล้วมื้อนี้พี่น้องเฮาก็ได้มาช่วยกันทำความสะอาดอาคารบางหลังที่มันน้ำมันโผล่มันพ้นขึ้นมานะคะโดยเฉพาะอาคารสำนักงานกับห้องสมุดสนั่นชูสกุลนะคะมื้อนี้ก็ได้พากันมาทำความสะอาดส่วนหลังอื่นๆในบริเวณศูนย์เนี่ย อ่าน้ำยังท่วมอยู่ในระดับหัวเข่าอยู่นะคะ
อีกพิกัดหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมไปดูที่บ้านสวนซุมแซงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม จุดนั้นได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังกว่า สอง สัปดาห์ค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี่คือศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืนที่เครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่ภาคอีสานและคนที่สนใจใช้พื้นที่ตรงนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ เรื่องการทำเกษตรปราณีตเกษตรอินทรีย์ แล้วก็แลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านค่ะ ซึ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเขาเพิ่งจัดงานมหกรรมไปเพราะว่าที่นี่มีแปลงเกษตร มีแปลงนาอินทรีย์ที่ปักดำแบบต้นเดียวนะคะ แล้วก็มีพืชหลากหลายชนิดที่เป็นคลังเมล็ดพันธุ์คลังอาหาร แต่ตอนนี้ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายค่ะ หลังจากนี้คงต้องมีการเร่งระดมเมล็ดพันธุ์จากเครือข่าย เพื่อเอามาเก็บไว้แล้วก็เตรียมการเพาะปลูกให้ทันในรอบปลูกสุดท้ายช่วงปลายปีนี้ค่ะ
เออ
จริงๆพอเวลามีสถานการณ์แบบนี้เราก็นึกถึงพื้นที่ที่น้ำท่วมขังนานๆเนี่ยค่ะก็คิดว่า มันน่าจะเป็นสถานการณ์ที่ต้องเหมือนกับช่วยเหลือกันเพราะปีก่อนๆเราก็เคยเหมือนทำผ้าป่าเมล็ดพันธุ์อะไรพวกนี้ค่ะไปไปสนับสนุนพี่น้องที่น้ำท่วมแต่ว่าพอมาปีนี้เราก็เจอเองเราก็ ตะลึงเล็กน้อยเหมือนกันว่า เอ้า เรา เราไม่ได้เตรียมการสำหรับตัวเอง ไม่ได้เตรียมการสำหรับครัวเรือน เมล็ดพันธุ์บางอย่างที่เราก็เก็บไว้ก็ ก็เหลืออยู่นะคะ ก็คิดว่ามันก็เอามาเริ่มต้นใหม่ได้ เอามาเพาะ เอามา อ่า ขยายพันธุ์ได้